เป็นอุโบสถเนี่ย นี่คืออุโบสถเนี่ย
โสดเหรอ อ๋อ แย่แล้วล้าว
เป็นได้มันเขาก็จะไม่นู่น
เก่าจัด
ตรงนู้นก็จะมี รูปปั้น
ฮะ
พระพุทธรูป
ฮะ
โอ้ไม่ได้เดินถ่ายรอบ ไม่ได้เดินถ่ายรอบพระประจำวันเลยนั่นน่ะ
ไม่เป็นไรแล้วผมถ่ายไปแล้วเมื่อกี้วนไปถ่ายวนเอา
ถ่ายแล้ว นี่เราก็จะเดินขึ้นไปบนยอดอีกหน่อยนึง จะมีรูปพระเต็มเลย
พระจีนพระไทยพระแขก
รูปพระรูป นักรบจีน
มีพระอินทร์พระอะไรมีสี่หน้าพระพรหมเหรอ
พระพรหม
พระ
นี่ก็จะมีป้ายขึ้นไปอันที่จริงมีถนนขึ้นนะแต่เราไม่ได้เดินถนน
ฮะ
เนี่ยก็จะบอกเลยนะมีป้าย
อ๋อ
ดูกล้องเลยเดินเปล่าดูตากล้องเลยกล้องเดินไหมตัวเลขอ่ะ
เดิน
แต่เดินมันก็บันทึกอยู่ นี่ก็จะเป็นถ่ายจากเขาสมกแคงลงไปสภาพเนี้ยไปในเมืองพิษณุโลกก็จะแสงสว่างเต็มไปหมด ก็ทำพิธีสวดมนต์ถวายที่เจดีย์ที่เรากำลังจะขึ้นไปเนี่ย
อ๋อ
ไป จะมีทางบอกนะ
ฮะเจดีย์ด้วน
เจดีย์ด้วน ถ้ำค้างคาวถ้ำพระจุดชมวิวคุณเนน
ฮะ
ใครจะขึ้นมาเที่ยวก็สบาย มีที่เที่ยว เดินขึ้นไปก็ได้หรือจะเอารถขึ้นไปก็ได้
ครับ
เดินขึ้นไปก็อีกนิดเดียวก็ถึงนะ แต่ถ้าใช้รถเดินใช้รถขึ้นก็เร็วหน่อย
ฮะ
แต่ถ้าเดินก็เดินออกกำลังไป เดินออกกำลังไปสบาย
ฮะ ข้างบนนี้เขาไม่มีรถให้พระเหรอพี่เหรอ
ไม่มี
เอ้า
ต้องเอารถขึ้นมาเอง
เขาไม่มาบริจาคให้สักคันหนึ่ง
ก็มีแต่รถที่วัดไง
อ๋อแล้ววัดเขามีแล้วเหรอ
มีรถที่วัดรถเวลาพระไปบิณฑบาต
เหรอ
เขาก็จะใช้รถวัดไปเพราะว่าเดินลงเขาไม่ไหวเดินขึ้นเดินลงไม่ไหว
ครับ
เฉพาะเดินลงเขานี่ก็3 กิโลแล้วเนี่ย
เหรอ เดี๋ยวเราต้องเดินลงหรือไง
เดี๋ยวเราก็ ทำไมเดินลงก็กลิ้งลงไปเลย
จะดีกว่าทางเก่าหน่อย
อันนี้มันเป็นถนนไง ถนนก็เดินสบาย แต่ว่าทางบนก็ยอดเขา ก็จะชันหน่อย มันขึ้นสบายแต่มันชัน ข้างบนจะมีร้านขายน้ำป่ะไม่รู้
ไม่รู้อะไรพี่
เนี่ยมันจะชันอยู่ แต่จะเดินเลาะเขาก็เดินได้นะ แต่ทีนี้เราจำทางไม่ได้จะหลงไปอีก แต่ว่าข้างบนเดินสบายแล้วมัน คล้ายๆเหมือนกับมันไม่ต้องปีนเขาแล้วอ่ะ
ครับ เหนื่อยเหมือนกัน
แสดงว่าน้ำหนักขึ้นนะเนี่ยจะมา
ฮะ
หนักขึ้นเดินอืดเลย ธรรมดาจะเดินคล่องกว่านี้นะ มันเดินอืดอืดอืดไปเนี่ย อ้าวนี่มีสองทางเนี่ย
ทางรถเบรกแตก
อันที่จริงถ้าเราไม่อยากเดินเหนื่อยก็มาตรงนี้เดินเลาะให้เจดีย์พระก็ได้นะ
ครับ ทางเมื่อกี้เนาะหลังโบสถ์
ขึ้นไปทางไหนคะน่ะ
ใกล้อ่ะ
ทางนี้เขาบอกไปทางนี้
มันก็ทางเดียวกันนะมั้งไปชนกันนะมั้งพี่
แต่ทางนู้นมันจะชันนะ ทางนี้เขาป้ายทางใหม่นะ นั่นเป็นทางเก่า
ทางลงขึ้นทางนี้ดีกว่าเบาหน่อยเมื่อย
ทางนี้มันจะรู้สึกว่าทางใกล้กว่า
ทางไม่ชัน ทางทำดี
เขามีติดถนนอะไรเนี่ย ถนนบูชาสถูปนะ
ถูกวิถี ถนนบูชาจะดีอ่ะ ทางขึ้นไปบูชาจะดี